ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู สรุป2ตัวล่างนั้นเพื่อนนะสรุป2ตัวล่างนี่ ช้ากว่าสรุป2ตัวบนนั้นเพื่อนนะ2ตัวบน ผมได้ถ่าย หลักสิบไปแล้วแล้วก็มันก็เลยสรุปไปเลยเพื่อนก็ได้ไว นี่2ตัวล่างผมมาถ่ายแต้มไปงวด เมื่อวานนี้แล้วก็มาสรุปงวดนี้ให้ ลองดูนั่นเพื่อนนะเผื่อมันเข้านั่นเพื่อนนะ ลองดูเผื่อมันเข้าลองดูนี่ ไปซื้อเลยเนี่ยเสียตังค์นั้นเพื่อนนะ สูตรเขาเคยเข้ามา งวดนี้เขาจะผิดไหมงวดที่ผ่านมาสูตรเข้ามาแต่เราจับผิดงวดที่ผ่านมา มันมา22งวดนี้มันจะมาอะไรเพื่อน ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ 2ตัวล่าง2ตัวล่าง เด่นล่างเราชุดที่ผมถ่ายเพื่อนไปมี4ตัว มา1 ถึง 2ตัว จะเป็นไปได้ไหมเพื่อน มาดู2ตัวล่าง แต้มตรงกลางนั้นเพื่อนนะผมเขียนแต้มตรงกลางหลักสิบ หลักสิบของเราดับ0ดับ2ถ้าเพื่อนสอบ2ก็ ผิด1งวดนั้นเพื่อนนะ เดินมาปีกว่าผิด1งวด หลักหน่วยตัวเด่นเลข9จะมาไหม หลักหน่วยตัวเด่นเลข9จะมาไหมถ้าไม่มาเป็นตัวรอง บางทีตัวเด่นยังไม่มางวดที่ผ่านมาหลักสิบตัวเด่นเราไม่มา งวดนี้ผมมาจับตามแต้มเรายังไม่ผิดเหมือนหลักสิบนั้นเพื่อนนะ หลักสิบตัวชนงวดที่ผ่านมาไม่มาแต้มเรายังไม่ผิด ผิดสูตรเดียว แต้มเด่นมี3ตัวแต้มรองแต้ม7แต้ม7แต้ม6แต้ม7แต้ม5แต้ม6แต้ม8แต้ม9แต้มรอง แต้มมี2แถวนั้นเพื่อนนะแต้มเด่นจะมี4ตัวมี3ตัวแต้มรองมี7ที่ผมถ่ายไปมี7มี5มี6มี8มี9อันนี้คือหลักสิบไอ้แต้ม2ตัวล่างนั้นเพื่อนนะ2แถว อันนี้หลักสิบ นี่หลักหน่วยที่ผมถ่ายไปตัวรองมีตั้งแต่0ขึ้นไป เอาหมดทุกตัว เด่นงวดที่ผ่านมาหลักสิบยังไม่มาเลย ถ้าหลักสิบเด่นนั้นเพื่อนนะ ถ้าหลักสิบสูตรนี้เข้านั้นเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกสูตรที่ผมยังไม่ให้ดู หลักสิบสูตรเก่านั้นเพื่อนนะอยู่กับหลักสิบสูตรนี้ วันที่ผ่านมามาเลข2หลักสิบสูตรนี้นั้นเพื่อนนะอยู่กับแต้มนี้นะ ปากกาแดงวง หลักสิบงวดนี้สูตรนี้ มีเลข2เข้า หลักสิบสูตรนี้คู่กันมากับสูตรนี้ มันไม่มี1มันมี9ผมว่า9เด่นที่สุดนั้นเพื่อนนะในหลักสิบนี่หลักสิบที่ถ่ายไปแล้ว สูตรนี้ผมยังไม่ถ่ายตอนแรกผมคิดว่า1จะเด่น มันติดเลขเด่นด้วย2ตัวมาตัว ถ้าสูตรนี้เดินผิด1มาถ้าสูตรนี้เดินไม่ผิด9มา ในหลักสิบ หลักสิบ เคยผิดหนึ่งงวดปรับแล้วก็เข้ามาตลอด แต้มที่ผมจับชน ก่อนหน้าที่จะถ่ายเห็นเพื่อนไปผมคุยกับสมาชิก ผมจับชนชุดใหญ่ชุด ทำตามที่ว่าผมชนให้เพื่อนแล้วอันนี้ก็เอาปากกาเอาดินสอเขียน อันนี้แต้ม2ตัวล่าง คุยกันเขียนคุยกัน ถ้าเข้าแต้มนั้นเพื่อนนะ หลักสิบเอา2ตัว เอา1เป็นตัวรอง เด่นคือเด่น9เด่นคือเด่น9แต้มเด่น แต้มเด่นมีแต้ม0แต้ม2แต้ม4แต้มเด่น มี3ตัวนอกนั้นแต้มรอง นอกนั้นแต้มรอง ถ้าเกิดว่า มันเข้าแต้มเด่นนั้นเพื่อนนะ เข้าแต้มเด่นตัวนี้ก็เข้าแต้มเด่น จะมาไหมเพื่อน แต้ม1นี่ไม่มีแต้ม แต้ม2 1 1เหมือนงวดที่ผ่านมาเป็นไปได้1 1มาก็ได้ ถ้า1 1มา ถ้า1 1มา สูตร เด่นล่าง4ตัวของเรา สูตรนี้ ผิด เด่นล่างสูตรนี้จะไม่มาสักตัวถ้า1 1มา เพื่อนๆก็ดูเอา1 1จะมาได้ไหม ถ้า1 1ไม่มา ถ้า1 1ไม่มาแต้ม0แต้ม2ผมให้แค่นี้นะเพื่อนนะผมว่า ผมให้แค่นี้ ในจำนวน2ตัวเนี่ย ต้องมาตัวหนึ่ง1กับ3ต้องมาตัวหนึ่ง1กับ3ต้องมาตัวหนึ่งงวดที่ผ่านมาผมเลือก งวดที่ผ่านมา0กับ2ผมก็ไม่ตัดทิ้งผมเอาแต่ก็จับไม่ถูก เด่นล่าง เด่นล่าง2ตัวมาตัว งวดที่31งวดที่ผ่านมามันมา2ดับ10ดับหน่วย ดับ10ดับหน่วย ที่ผมถ่ายไปผมถ่ายแค่ตรงนี้ อันนี้คือเด่นล่าง1กับ3ต้องมาตัวหนึ่งในจำนวน30กว่างวดในจำนวน31งวด งวดที่ผ่านมามันมา2ตำแหน่ง ผมว่า1จับให้ติด1ติด3ไว้ ถ้าเข้าแต้มเด่นของเรา มันก็มี0แต้ม0แต้ม2แต้ม4มีแต้มไหน เลขตัวนี้แต้ม4 1กับ3ไม่เคยมาด้วยกัน ดูย้อนหลังไป3 ปี 4 ปีนี้ก็ยังไม่เคยมางวดนี้จะมาไหม อ่ะ ไม่ตัดทิ้งนั้นเพื่อนนะเอา เพื่อนชอบชุดไหนก็เอาแต่ที่ผมวงตามแต้ม ตามเลขเด่นแล้วให้ติด1ติด3ไว้ ต้องผมว่า1กับ3ต้องมาตัวในตัวหนึ่ง ถ้า1มามี1 1แบบเหมือนงวดที่ผ่านมา มา2 2ก็มาได้ หลัก10เราถึงไม่เข้า ก็เราไปเอา3เป็นหลัก10งวดที่ผ่านมา งวดนี้ผมจับให้หมดทุกเม็ดติด1ติด3ถ้าติด1ติด3ถ้าติด1ติด3มันก็มี1 3เลขตัวนี้เป็นเลข ที่ว่า มายากเลข1 3นี่มายาก หรืออาจจะมายากอาจจะมาได้ ว่ามันกินคน เลขกินคนอาจจะมาได้1 3อาจจะมาได้เลข1 3เป็นเลขถ้าเขาถือกันเป็นเลขโลงศพเป็นเลขที่ว่า มายาก เลข1 3เป็นเลขโลงศพเลข นี่ไม่น่ามาแต่ก็มันก็อาจจะมา ถ้าคนถ่ายเด่นตัวอื่นไปแล้ว1 3นี่อาจจะมา อ่ะ ถ้าติด1ติด3ถ้าเข้าแต้มมันก็เหลืออยู่แค่นี้นั้นเพื่อนนะถ้าแต้ม4มันก็ไม่น่าจะเล่น1 3เนี่ยแต้ม4จะเป็นตัวไหนมันก็เหลืออยู่แค่นี้จับหมดทุกเม็ดทุกหลัก10หลักหน่วย เลขเด่น ตามแต้มเด่นเหลืออยู่3ชุด ไม่รู้จะมาไม่มานั้นเพื่อนนะ สูตรเดินยาวก็อาจจะผิด19 13 13เป็นรองที่สุดนั้นเพื่อนนะผมว่า2ตัวล่าง อันนี้คือแต้มนั้นเพื่อนนะแต้มตัวเด่นแล้วก็ตัวรองลงมาถึงนี้ตามที่ผมถ่ายให้เพื่อนไป หลัก10เด่นที่สุดก็เลข9ในสูตรมันจะมาไหมถ้าไม่หลักหน่วย ผมถ่ายเด่นที่สุดคือเลข9มันจะมาไหมผมจึงจับหมดทุกตัวเลขเด่น2ตัวมาตัว1กับ3ต้องมา ที่ผ่านมา ที่ต่อไปไม่รู้นั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ประมาณนี้แหละช่วง บ่าย 3-4 โมงเนี่ยรู้ ถ้าเพื่อนไม่รู้โทรมาถามผมนะเพื่อนนะพรุ่งนี้นะ ว่าออกอะไร ผมก็ จะเปิดในโทรศัพท์ดูเลย รางวัลที่หนึ่งมันออกมาให้ผมดูเลย3ตัวหน้า3ตัว ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3มันบอกผมมาหมดแล้วเพื่อนนะ2ตัวล่างบอกมาหมดในโทรศัพท์ผมไม่ต้องไปซื้อใบตรวจมาตรวจเลย ก็มันบอกผมมาหมด อ่ะ หลัก10หลักหน่วยแต้ม2ตัวล่าง เขียนหลัก10 2ตัวแล้วก็ หลักหน่วยเขียนหมดทุกตัวเข้าแต้มเด่นแล้วมันได้แค่นี้กับตัวนี้ตัวนี้มันเป็นเลขมายาก เข้าแต้ม4อ่ะจะมาเม็ดไหนเพื่อนๆก็คอยดู อ่ะขอบคุณมากครับเพื่อนๆโชคดีทุกคน2ตัวบนผมจับให้แล้ว3ตัวบนก็หลักร้อยใส่นั้นเพื่อนนะ3ตัวบนก็หลักร้อยใส่ ชอบชุดไหนก็จัดไปเพราะว่า ผมก็ไม่อยากจะ นี่มากใน YouTube นั้นเพื่อนนะ ผมก็หวังรวยเหมือนกัน หวังรวยจน ทำ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันขึ้นมา ทำหลักแสนหลักหมื่นขึ้นมาว่า3ลอตเตอรี่เราซื้อได้ไม่กี่ชุดเราก็จะตัดลงไปได้อีกนะเพื่อนนะ ผมทำกันอย่างนั้นในกลุ่ม ซื้อละหารกัน คอยดูเพื่อนๆเพื่อนๆโชคดีทุกคนร่ำรวยทุกคน เลขล่างหอมปากหอมคอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ